อิติปิโสภควาแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่พึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติเป็นธรรมที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนดังนี้ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเป็นรายบุคคลได้แปดบุรุษ เอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนายโย เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณีโย เป็นผู้ควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้